เรื่องเล่าลึกลับ โดยป้านะ ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งเป็นที่พักอาศัยของสองพ่อลูก ลุงมอกและเจ้าหลังลูกชาย ลุงมอกแกมีอาชีพรับจ้าง และชอบเรียนวิชาคาถาอาคม ไสยศาสตร์ เลี้ยงผี จับผี ในวันหนึ่งที่ฟ้ามืดครึ้ม ฝนมีทีท่าว่าจะตก ลำดวนหญิงสาววัยกลางคนมาทำธุระแถวนี้ เลยแวะมาหาลุงมอกจะให้ไปช่วยเปลี่ยนสังกะสีที่เล้าไก่ พอมาถึงหน้าบ้านก็ตะโกนเรียก ลุงมอก ลุงมอก อยู่ไหมจ๊ะ ไม่มีเสียงตอบ จึงลองตะโกนเรียกอีกครั้ง พร้อมกับขยับตัวเข้าไปใกล้ตัวบ้าน ซึ่งมีเสาเหล็กตั้งอยู่เป็นเสาอากาศโทรทัศน์ มือข้างหนึ่งก็ไปจับเสาเหล็กนั้น โอ๊ย เธอสะดุ้งสุดตัว โอ๊ย ตัวชาไปทั้งตัว โอ๊ย โอ๊ย ลำดวนพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ลุงมอกกับลูกชายก็กลับมาถึงบ้าน เอ้ย ใครมานอนอยู่ตรงนั้นวะ ลุงมอกเดินเข้าไปใกล้ เห็นร่างลำดวนนอนกองอยู่กับพื้น มือข้างหนึ่งกำเสาเหล็กแน่น ก็พอจะรู้สาเหตุ ลาง เอ็งไปตามผู้ใหญ่บ้านมา ครับพ่อ ลุงมอกรีบเดินเข้าไปในบ้าน ตัดกระแสไฟ คว้าขันน้ำมนต์ ธูปเทียน เด็ดดอกไม้ใกล้ๆ แกมายืนพนมมือหน้าศพของลำดวน ท่องบนคาถาพึมพำพึมพำ จุ่มดอกไม้ธูปเทียนลงไปในขัน แล้วพรมน้ำมนต์ไปที่ร่างของลำดวน ผู้ใหญ่บ้านและตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุพอดี จากการสอบถาม ลุงมอกคาดว่าไฟฟ้าคงจะรั่วลงเสาอากาศโทรทัศน์ เพราะตัวเองก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน คราวนี้ถึงคราวที่ลำดวนโชคร้าย จึงถูกไฟฟ้าดูดตาย หลายวันต่อมา เจ้าหลังอยู่บ้านคนเดียว มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้บ่อยๆ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ทุกครั้งที่ได้ยินก็จะพยายามหาที่มาของเสียง แต่ไม่มีใคร เจ้าหลังเริ่มมั่นใจว่าเป็นเสียงน้าลำดวน จึงไปหาพี่รงชายหนุ่มที่ชอบปฏิบัติธรรม และมักจะเล่าเรื่องราวแปลกๆ ให้หลังฟังเสมอ พี่รงจะไปไหน พี่จะไปทำธุระกับลุงกำนัน เอ็งมีอะไรหรือ หน้าตาตื่นๆมาเชีย หลังจึงเล่าให้พี่รงฟัง พี่ช่วยไปดูให้หน่อยเถอะ กว่าพ่อจะกลับไปตั้ง 2-3 วัน ผมชักไม่ไหวละ ตอนพ่ออยู่เงียบกริบเลยพี่ แต่พอพ่อไม่อยู่นะเฮ้ยขนลุก เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปดูให้ วันรุ่งขึ้น รงก็ไปที่บ้านลุงมอก แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน เพราะเจ้าหลังไปโรงเรียน รงจึงยืนหลับตาทำสมาธิ ตั้งจิตขออนุญาตเจ้าที่เพื่อขอเข้าไปในเขต เข้ามาได้ สิ้นเสียงอนุญาต ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย พอรู้ว่าเหตุเกิดตรงโอ่งน้ำหน้าบ้านใกล้เสาเหล็ก เลยเดินเข้าไปจับที่โอ่งใบนั้น เขาสะกดฉันไม่ให้ไปไหน บอกว่าจะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน แล้วผมช่วยท่านจะไม่ผิดหรือ เจ้าของบ้านเขาไม่ได้อนุญาต ท่านเจ้าขา เมตตาฉันเถิด ฉันทรมาน อยากกลับบ้าน วิญญาณหญิงนั้นขอร้อง รงปล่อยมือจากโอ่งเดินออกจากบ้านนั้น ตรงไปที่ข้างบ้านขอน้ำหนึ่งแก้ว เพื่อมาทำพิธีบางอย่าง ลุงมอกเอ้ย จะสะกดวิญญาณลำดวนไว้เฝ้าบ้านทำไม คนรู้จักกันแท้ๆ รงหลับตายกแก้วน้ำขึ้นพนม ตั้งจิตขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง สวดมนต์เสร็จจึงกรวดน้ำ เทลงไปตรงดินข้างๆโอ่ง ภาพที่เห็นร่างของลำดวนปรากฏขึ้นจางๆ ก้มลงกราบ ขอบคุณมากนะ ก่อนที่ร่างจะกลายเป็นประกายระยิบระยับลอยสูงขึ้น แล้วจางหายไป รงเชื่อว่าตอนนี้วิญญาณของลำดวนได้หลุดพ้นจากตรงนี้แล้ว ถ้าชื่นชอบเรื่องเล่าลึกลับจากป้านะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์รัวๆนะคะ ป้าจะได้มีเรื่องเล่าใหม่ๆมาเล่าให้ฟังอีกค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ